นี่คือ map Doors map ใน Roblox ที่ผู้เล่นหลายคนยกให้เป็น map ที่ดีและมีคุณภาพอีกแล้ว และเป็น map แบบหนึ่งที่เวลาผมชวนเพื่อนไปเล่นทีไรต้องพากันคิดลึกตลอด อ่ะ บางคนอาจจะสงสัยไหมว่า เอ๊ะ มันจะชวนคิดลึกยังไง งั้นผมจะลองสมมุตินะว่าคุณเป็นเพื่อนผม แล้วผมจะลองชวนคุณดูอ่ะนะ พร้อมนะ 3 2 1 เฮ้เพื่อน คืนเนี้ยเรามาเล่น Doors เปล่าวะ เออ มาเล่น Doors กันดีกว่าคืนนี้เราพร้อมแล้ว เออ มา คืนนี้มาเลยนะ เดี๋ยวเรามาเล่น Doors กัน เป็นคุณนี่คุณได้ยินผมพูดอย่างนี้นี่คุณจะนึกว่าอะไร แบบ เอ้ย ไอ้เชี่ยนี่มันคิดอะไรกับกูเปล่าวะ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมไม่ได้คิดอย่างนั้นอย่างแน่นอน แล้วก็ดอที่หมายถึงนี่คือประตูนะครับ ไม่ใช่หมายถึงสิ่งนั้นนะ อันนี้ที่ต้องพูดเพราะเผื่อ YouTube มันเข้าใจผิดนะ คือช่องกำลังจะโตนี่จะมาโดนแบนก็คงไม่ใช่เรื่อง เอ้ยใครเดินผ่านมาเนี่ย ออกไป เอาละครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นดอให้ทุกคนดูกัน ยิ่งพูดมันยิ่งแบบเฮ้ย เอาละครับผมนะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมนะ มาเริ่มกันเลย let's go เอาผมนะ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Doors แล้วนะ ซึ่งด้วยความปอดแหกนะผมนะครับ ก็เลยเล่นคนเดียวไม่ไหวนะ ก็เลยต้องขอมาเล่นกับเพื่อนแทน อ่ะไปเลยเพื่อนไปเลย ไปไหนก็ไป เออได้ก่อนนะ ผมยังพอมีทักษะในการเล่นอยู่ปะโถ เออลืมบอกไปเลย ซึ่งอีเวนต์นี่มันจะชื่อว่าอะไรนะ Back Door นะผมนะ ซึ่งพูดว่า Back Door ทีหลายๆ คนคงน่าจะคิดว่า เอ๊ะอะไรดำๆนะ คือไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ คือบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ เอ้ยถืออะไรเพื่อน กุญแจ กุญแจอยู่ไหน ไขไปดิ มันมีกุญแจไหมเล่า เออ มาแรกก็ฮาแล้ว อ้าว อีกคนนึงก็ลอย โอ้ what the fuck เสียงอะไร ฮะ ต้องสับสวิตช์ด้วย ไม่จับเวลา ไปเพื่อนไป เออ มันกระพริบอย่างนั้น ไม่น่าดีว่ะ มาแล้ว อะไรมา โอ้โห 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 เดี๋ยว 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 โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มาก่อนโอ้ย เอาเพื่อน เพื่อน ตายหมดเลย เหลือแต่กู เอาชิบหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้แบ็คจริงๆ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอย่าไกลมึงมาก ไปไหนก็ไปไปมึงอะโอเค โอ้ย โอ้ยมึงเป็นไข่วะเนี่ยไอ้ยับไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยวะ เออ นี่ใช่ไหมเค-42เฮ้ย อะไรอีกแล้ว มันมา อือหือ อือหือ ไป ไป ออกไป ไม่รู้มันจะเหมือนแอมบูชป่ะนะ ที่แบบชอบวนกลับอ่ะ โอ้ย พอคุณบุญช่องเอ้ย เหมือนประตูแต่ละประตูเนี่ยมันจะมีเวลาจับเลยนะ ว่าแบบ ถ้าหมดเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย มึงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ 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 ผมขอโทษแล้วพี่ อะไรมาแก้ว เอาเข้าไปเอาเข้าไปนั่นมันรัดไม่ใช่เหรอวะ เอาเข้าไปเอาเข้าไปมึงไอ้เชี่ยนี่ก็แม่งมาจังเลยตอดกูทีละนิดทีละน้อย ออกไปไอ้เหี้ยคือไม่กล้าจะแหงนหน้ามองแล้วอะ เอ้ยมึงกระพริบแม่งทุกฝีก้าวที่กูมาเลยนี่หวะ เฮ้ยมันใกล้มาละขอสับก่อนแล้วก็ มับเขาให้ ปืบ แค่นี้เหรอ แค่นี้แค่นี้วะ ต้องบอกไว้คำหนึ่งว่าผมนั้นเคยมีประสบการณ์ในการเล่นอยู่อุ้ย อุ้ยแต่ประสบการณ์ของผมไม่เคยมีไอ้ตัวนี้ไง กูโดนทุกรอบเลยมึงเป็นใครวะโอ้ยดูเลือดกู ซึ่งลืมบอกไปว่านี้เหมือนจะมาอยู่ในอีเวนต์ของ The Hunt เลยนะสำหรับการแลกเหรียญในรับชุด limited
Nice.
มาแล้ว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  นะสามารถเอาไปแลกชุด limited ได้ผมนะใครอยากเล่นมาเล่นได้เลย ปาบเข้าให้ปาบเข้าให้ โอ้โหแม่งโคตร destroy เอาผมขอก้มหน้านะ ผมกลัวว่านี่มันจะอยู่ ขออนุญาตก้มหน้าขออนุญาตก้มหน้าเอาละครับประตูลบที่25ติดไปฮะประตูลบที่24สรุปมา4มา4ออก1อย่างนี้เหรอ จะได้ออกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไม่ขอเก็บอะไรนะใช่ไหมเก็บทั้งไหนก็ยังดีเอาเหรียญมาเหรียญมา โอเคหากุญแจ ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือหากุญแจไม่เจอโอเคอยู่นี่ ไขไอ้ดูก็รู้ว่ารีบเอ้ยมาจังเลยวะมึงไอ้ชิบหาย มาแล้ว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  มาบ อีกตัวหนึ่ง ไม่ได้แดก โอ้ทำไมเพลงมันระทึกอย่างนี้ พี่ชายพี่ชายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่ชาย ทำไมอยู่หน้าจอผมก็แดงอะไรวะประตูหมดเวลาว้า เอาละครับตอนนี้เรามากับตีใหม่นะตีที่แล้วคือไม่เอาไหนเลยโอ้ยเฮียมาอีกแล้วเหรอ เหมือนบางครั้งผมน่าจะรีบเดินมากเกินไปอะจนแบบลืมสับสวิตช์นะบางที แล้วเวลามันก็หมดอะไรมันดับไฟกูวะ ดูเลือดผมดิ สภาพตอนนี้เออนี่ไงเพื่อนประตูนี่ไง ไปต่อเลยอะไรโผล่มาหรือเปล่า เฮียอะไรกับพี่เป็นไง เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง ตายห่าหมดนี่แหละ ไม่รอดแน่ไปเถอะเพื่อน ไอ้นี่ทิ้งเราแล้ว ไอ้นี่ทิ้งเราแล้ว เฮ้ยเวลาจะหมดหรือเปล่าเนี่ยเสียงเพลงนี้มัน โอ้ยเฮียนี่กระดักจัง สวยเพื่อน โอ้ยเฮียโคตร speedrun โอ้ คือทั้งเกมนี้กูจะก้มหน้าเดียวไม่ได้นะเว้ยเพื่อน เอาตัวตอดเฮียนี่มาอีกแล้วไอตัวตอดมาอีกแล้วไอตัวตอดนี่มันน่ารำคาญจริงๆเพื่อนสับให้หน่อย ขอบคุณครับ-10แล้วเพื่อน เย้ โอ้เดี๋ยวผมหาให้ ใช่ป่าวะ เออ นี่ไง นี่ไง-9ฮัลโหลเพื่อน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 เกลอเพื่อนเกลอ เพื่อนเกลอ พี่ชุดดำอยู่ไหนพี่ชุดดำมานี่เร็ว พี่ชุดดำเออมาหมดมาหมด ไอ้มาอีกแล้วไอ้ชิบหมาอีกแล้ว ผมเองผมขอดู มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้แดง แน่นอนแน่นอนต้องมา เขียวเปิดแดงตามฮะ เออไปแล้วมึงไปไหนก็ไปเหี้ย ถามหน่อยทุกคนสนุกไหมที่เห็นผมก้มหน้าอย่างงี้เพราะผมไม่สนุกเลยว่ะอ๋อคือตอนมันจะมาแม่งจะมีจังหวะกระพริบ กระพริบนิดนึงเหมือนกระพริบตาแล้วมันก็จะมาเลยโอเคโอเคโอเคพอเข้าใจละกูพอเข้าใจละ เพื่อนสับให้หน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเพื่อนกูหลบก่อนนะ อือหือ อือหืออือหือเอาเข้าไป โอเค โอเคตอนนี้น่าจะมองตรงได้อยู่โอ้ มองตรงก็เหี้ยละ โอ้ยเหี้ยแมปแม่งโคตร bullshit เลยบอกตรง เฮ้ยน้ำอะไรเพื่อน เอาซื้อไม่ได้กูโมยไม่พอเพื่อน เอออะไรมันไอ้นี่ คือพูดตรงๆแล้วผมเงียบเล่นตลอดทางเลยอะ คือแบบลืมพูดเลยอะรู้ตัวอีกทีนึงก็ 0-1 แล้วอะ กดค้างอะ แมปแม่งยากจริงเอาผ่านแล้ว บอกตรงว่าเมื่อกี้นี่เกือบไม่ผ่านอะจนผมแบบเจอสวิตช์และสับสวิตช์ทันอะ ไอ้เหี้ยแบบโอ้โหโคตรลุ้นเลย What the fuck เกิดอะไรขึ้น โอ้ cutscene ตึงๆประตูที่0แล้วเราก็มาโรงแรม อ๋อ โอเคก็เหมือนผ่านอันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ว่าเพื่อนกูตาย เออก็เหมือนไม่มีอะไรมากก็กลายเป็นดอธรรมดา ทั่วไป นะไม่มีอะไรมาก โอเคเลย สุดยอด เอาละครับผมนะโดยรวมๆแล้วก็เป็นแบบที่น่าสนุกนะอาจจะ bullshit ไปมั่งก็คือแบบไอ้เหี้ยแบบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก็ไอ้ตัวที่เราแบบจ้องหน้าไม่ได้เดี๋ยวก็ไอ้รัดสีเขียวกับสีแดงเดี๋ยวก็เวลาหมดโดนหัวกะโหลกกิน แบบแม่ มันจะยากไปถึงนะ ถามจริงนะซึ่งตอนท้ายสุดในที่ผ่านเนี่ยคือแบบผมตั้งใจเล่นแบบเงียบมากเลยนะจนแบบลืมไปเลยว่าเอ้ย <laughs> กูต้องพูดอะไรสักอย่างนี่หว่าเอาละครับผมนะคลิปนี้อาจจะสั้นสักหน่อยก็ต้องขออภัยครับผมนะงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับผมนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับงั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ